วันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้ดำเนินการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ การให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แก่สหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานฟูรูกาวาเม็ททัลไทยแลนด์จำกัดจังหวัดสระบุรี มีสมาชิกรวมจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย การประชาสัมพันธ์กองทุนข้างต้น มีเจ้าหน้าที่การเงินและเจ้าหน้าที่บัญชีเข้าร่วมรับฟัง ซึ่งได้ให้ความสนใจสอบถามข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับโครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เพื่อเป็นตัวเลือกประกอบการตัดสินใจสำหรับการกู้ยืมในอนาคต พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และจะติดต่อประสานงานเมื่อต้องการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานต่อไป หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถาม การใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน